ห้องตรวจนะคะห้องตรวจตาอยู่นี่ห้องเลเซอร์แล้วก็ที่นั่งรอของคนไข้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีใครรออยู่ เช้าขึ้นมาเราก็จะมานั่งตรงนี้แล้วก็มีเครื่องตรวจที่นี่นะคะเพราะห้องตรวจเนี่ยคงจะต้องมีการขยายในอนาคตก็จะมีเครื่องตรวจหลากหลายห้องติดกันเป็นห้องเลเซอร์ตรงนี้จะเป็นเตียงผ่าตัดเล็กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ คนไข้เข้ามา ขออนุญาตเขาแล้วค่ะว่าเราจะขอเผยแพร่ภาพนิดหน่อย นั่นคอยเดี๋ยวนะคะ แต่นิดหน่อยแล้วยาที่เอาไปครั้งที่แล้วดีใช่ไหมคะใช้ได้ขอเอาไปนะคะ ค่ะชีวิตประจำวันของหมอตาก็อย่างนี้นะคะเราจะมาห้องตรวจคนไข้นี้ตอนเช้าพักเที่ยงตอนบ่ายจะมีผ่าตัดหรือว่าจะมีตรวจคนไข้นัดพิเศษก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่คือชีวิตเป็นประจำวันของอาชีพจักษุแพทย์ค่ะ การเป็นหมอเนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่า เราต้องทำ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับคนอื่น แต่เรื่องของภาพเขียนหรือการร้องเพลงเนี่ยค่อนข้างจะเพื่อตัวเองอะค่ะเพราะว่าตัวเองมีความสุขที่ได้ทำเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้เราก็คงทิ้งไม่ได้อันนึงเนี่ยมันเป็นงานที่มีประโยชน์ต่อคนอื่นเรายังต้องทำเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกไปตามชนบทก็ยังต้องทำนะคะงานประจำที่ทำอยู่นี้ถ้าเราจะทิ้งไปคนไข้ที่เคยอยู่กับเรามาเป็นสิบสิบปีเนี่ยเราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่โรงพยาบาลเปิดเลยเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราจะทิ้งเขาไปได้ยังไงนะคะคนไข้นี่ คบกันเหมือนญาติไปแล้วอะค่ะเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนสนิททีเดียวแหละเพราะดูกันตั้งแต่ลูกยันแม่แม่ยันลูกนะคะดูกันทั้งครอบครัว แล้ว ส่วนงานที่ไปร้องเพลงเนี่ย ในแวดวงของงานศิลปะนี้ก็จะมีคนที่ให้ความกรุณาปราณีกับหมอเยอะมากเลยเป็นคนที่โชคดีได้เจอแต่คนดีๆนะคะผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาน้องๆรุ่นน้องๆก็รักใคร่กลมเกลียวกันอย่างคุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงเนี้ยเป็นน่ารักมากเราก็จะมีงานที่จะมาทำร่วมกันพี่ชินกรไกรลาศก็ มีเพลงที่จะให้ไปร้องด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะในแวดวงของลูกทุ่งเราก็มีคนที่รักใคร่ชอบพอกันเยอะแยะเลยมันเป็นความสุขใจที่ได้กลับไปเจอพรรคพวกกันเนี่ยนะคะส่วนทางด้านงานศิลปะของภาพวาดเนี่ยอาจารย์ต่างๆที่เคยให้ความรู้กับเราเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยท่านก็ยังคงให้ความเมตตาเราเช่นเดิมเหมือนกันแล้วก็เป็นงานที่รู้สึกว่าทำให้เรามีสมาธิมีความสุขในแบบฉบับของเราก็คือเราเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆนิ่งๆ เหมาะมากที่จะมาวาดรูปเนี่ยแหละค่ะแล้วเมื่องานของเราได้เผยแพร่ออกไปแล้วมีคนชอบเหมือนกันเอาไปพิมพ์เป็นโปสการ์ดเขาก็ช่วยกันอุดหนุนและยังได้ทำประโยชน์ให้กับมูลนิธิต่างๆเนี่ยมันเป็นความสุขที่เหมือนกับว่านั่งยิ้มอยู่คนเดียวอะค่ะ ในแวดวงนี้นะคะโดยเฉพาะเนื้องานเนี่ย การทำงานด้านนี้เนี่ยทำให้เรา ต้องบำรุงรักษาสุขภาพ เพราะว่าเหนืออื่นใดเลยถ้าเราไม่แข็งแรงเนี่ยเราจะยืนอยู่บนเวทีนี้ได้ไม่นานการรักษาเสียงการรักษารูปร่างหน้าตาให้ดูกระฉับกระเฉงเหมาะสมกับการร้องเพลงเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าคึกคักที่จะดูแลบำรุงสุขภาพเราให้ดูดีนะคะการที่เราจะยืนตัวอยู่บนอาชีพนักร้องให้ได้นานเนี่ย เสียงเราจะมีวิธีรักษาอย่างไร เราเอาตัวเข้าไปทดลองแล้วเราก็สามารถที่จะมาบอกกับคนไข้ได้ด้วยว่าทุกวันนี้ที่หมอยังมีสุขภาพดีเนี่ยการร้องเพลงทำให้เราทั้งอารมณ์ทั้ง การดูแลสุขภาพมันเสริมกันไป นะคะแล้วการวาดรูปนี้ก็ยิ่งมาเสริมให้เรามีสมาธิดียิ่งขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นส่วนผสมที่มาเป็นตัวเราแล้วเราก็มีความสุขกับมันนะคะลงตัว ศิลปะนี่จะช่วยจรรโลงให้จิตใจของเราเนี่ย ไม่ใฝ่ไปในทางที่ไม่ถูกไม่ต้อง เราได้อยู่ในสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจนะคะ ทุกๆคนที่ได้มาสัมผัสกับศิลปะไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตอย่างตัวดิฉันเองหรือว่าผู้ที่เสพคือแฟนเพลงทั้งหลายผู้ที่มาดูภาพเขียนของเราเนี่ยล้วนได้รับประโยชน์จากศิลปะทั้งนั้นนะคะ สิ่งนี้ ปัจจุบันนี้วงการแพทย์ก็มายืนยันด้วยว่าศิลปะเป็นตัวที่จะจรรโลงทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจของเราให้อยู่ในสมดุลและเราก็จะมีความสุขมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็ยังมีสุขภาพที่ดีด้วย คนที่ดิฉันจะต้องขอบคุณเนี่ยนะคะในใจคิดไปแล้วเนี่ยมันเยอะมากเลย เพราะว่าอย่างที่เคยคิดไว้เนี่ย งานเพลงงานทำเพลงก็เหมือนกับงานเป็นแพทย์นี่แหละค่ะ งานนี้เป็นงานที่เราทำกันเป็นทีม ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ชื่อเสียงที่โด่งดังเนี่ยไม่ใช่มีแต่แก่นักร้องคนเดียวที่ทำงาน นักเรียบเรียงเสียงประสานนักดนตรีผู้แต่งเพลงนะคะผู้ที่ออกแบบเสื้อผ้าทรงผม สื่อมวลชนที่ให้การสนับสนุน แล้วก็แฟนเพลงที่มาให้กำลังใจแต่ละครั้งเนี่ยทุกคน ดิฉันรู้สึกว่าเขามีบุญคุณกับเรามาก แล้วเขาเป็นคนที่ ให้แรงบันดาลใจที่เราจะทำงานต่อๆไป ในปัจจุบันนี้จะมีคนถามว่าคุณหมอไม่ทำงานเพลงแล้วเหรอความจริงทำอยู่ค่ะแล้วก็ทำมาตลอดเพียงแต่ว่า ขาดโอกาสที่จะได้ เผยแพร่โดยสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นเมื่อทำไปแล้วเนี่ยอยากจะบอกกับผู้ฟังแล้วก็แฟนเพลงที่ยังอยากจะฟังผลงานก็คือว่าเรายังทำงานมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะแล้วเวลานี้ก็ยังจะทำต่อไปค่ะ
ถึงแม้ว่าปัจจุบันอาชีพแพทย์ที่เธอทำอยู่นี้ จะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย โดยเฉพาะการเป็นหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ ที่จะต้องออกไปรักษาคนป่วยตามถิ่นทุรกันดาร แต่นั่น ไม่สามารถริดรอนเวลาที่เธอจะมีความสุขกับการร้องเพลงได้ คำพูดที่ว่า ได้อย่างเสียอย่าง คงใช้ไม่ได้กับแพทย์หญิงท่านนี้ ที่เธอสามารถทำในสิ่งที่รักพร้อมกันได้ในเวลาเดียว ซ้ำยังทำได้อย่างไม่มีที่ติ กับแพทย์หญิงผู้มากความสามารถท่านนี้ แพทย์หญิงพันทิวา สินรัชตานันท์